กราบสวัสดีท่านเขียดผู้มีแขก
แขกผู้มีเกียรติ
ชิบหาย แย่ละถ้าทางฝนกำลังจะตกถ้าสาวพรหมจรรย์ปักตะไคร้กลับหัวฝนมันจะหยุดตก
ใช่ เอ็งต้องปักตะไคร้
อีเลียมอีหาอะไรของมึงเนี่ย
อีเลียม มึงโดนมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
บ้า
มาแล้วเย้ยมาเร็วที่ไป
เดี๋ยวซามลงไป
ไป
กูเอามันชัดเจนแน่นอนมันจะต้องอยู่ในกรอบ ไปใส่ก็ไม่ได้หนีเที่ยวก็ไม่ได้กูบ่ยอม
มาเที่ยวมาเต้นเดี๋ยวลืมไรโลกไม่มีคิดดีๆดิลืมได้ไหมอ่ะไม่ได้ลืม
ลืมน้องชัดเลย
ไอ้ลำเต้ย มึงจะสโลหาพ่อมึงเหรอ
อยากบอกหากว่าคอยหากเจ้าคงบอกมีโอกาสเบาในยามเศร้า
บักฮามึงเอ้ยเสียงคือเป็ดเซิงกันป้าป้า
พี่ดอกผักบุ้งขวักมาบอกว่าถ้าพี่ได้เจมมาจากกรุงเทพพี่หนูจะยอมแต่งงานด้วย
ขนมปังอ่ะต้องทาไส้สังขยาแต่ถ้าเขาอยากกินการดาเขาต้องทาไส้ไหนล่ะ
การดาไหน
นี่เลยจังไหนครับนี่งานเต็มตารางอยู่นี่วันที่หนึ่งฟังเทศวันที่สองใส่ปุ๋ยยางวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่สามสิบเอ็ด ขโมยทุเรียน
โอ้ยยกหนุ่ยไอ้ไก่ไม่ได้
มันพันพื้นที่กูจะยกให้ไม่ได้
แต่ตันจอบตันเก่าเองตา
มันว่าให้พอเอากับมึง
ก็เขาอยากหาตังค์ช่วยพ่อให้มากกว่านี้ ขายผักบุ้งก็ได้วันไม่เท่าไร
สามเดือนถ้าไม่ดังนะว่าให้พวกลือนะไปอม
ตัวอย่างบางตอนครับ
ไอ้หน้าหัวอะไร
ภาพยนตร์ในสังกัด ไอ เอส ภาพยนตร์
อ่าแม่เดียวกันใช่ไหม
นี่มึงเก่งเหรอ
บางทีอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้
แล้วแขวนมาเยอะแยะไหมเนี่ยเต็มหมดแล้วนะพระนั่นน่ะ
พระยอดธง
เหรอ
วันก่อนนะความตายเม็ดทางรถเลยรถคนเดียว
ไม่ได้ไปใช่ไหมไอ้คนนั้นน่ะ
องค์นี้
อืม
อันนี้เป็นพระกันมา
กันหมาถาม ใช่ป่ะ
นี่เพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมาอยู่เนี่ย
เมียมึงรู้ไหมว่ามึงมีเมียน้อยกันนี่แล้ว
มันแค่แค่ราคานิดๆหน่อยๆ
อย่าให้กูรู้
นี่นะมึงต้องใส่เยอะๆผ้าน่ะมึงใส่เยอะๆไว้คุ้มกันมึง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ฝากผลงานหนังกลางแปลงยุคใหม่ครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ ในระบบดิจิตอลดัมบี้เซอร์ราว ดี ที เอส เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ ระบบแยกเสียงสมจริง